ครับ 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 อันนี้ก็ดูครับ สวยเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับวันนี้ผมก็พามาตีปลาช่อนครับวันอาทิตย์วันหยุดครับก็นี่ครับมาเจอหมายด้านหลังครับเป็นป่าแหน เป็นแอ่งครับเดี๋ยวลอง ตีดูครับว่ามันจะกัดหรือเปล่าครับ ก็จะใช้เป็น กบยางครับ นี่ครับสีเหลือง เป็นกบยางบุญเลิศครับสีเหลืองครับ ลองดูครับว่าจะกัดหรือไม่กัดครับวันนี้ จะได้แต้มหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับผมก็จะตีทั้งกบยางทั้งกระดี่ด้วยครับเดี๋ยวลองไปชมกันครับเดี๋ยวลองหมายนี้ก่อนครับ โอเคครับเผื่อจะได้แต้มแต่วันหน่อยครับ นั่นนะขึ้นอยู่นะเห็นป่ะ ดูลิงเนี่ยทั้งริมเนี่ย น้ำวันวันสองทีนะ ไอ้พวกมันไม่ได้ไง ไม่ค่อยขึ้นว่ะตรงเนี้ย นี่ลุยเหยียบลงป่าตกแม่งเลย เอ้าไอ้เหี้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ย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 ปลานิน
ปลาอะไรอ่ะ
ปลานิน
จะขึ้นอะไรทีเนี้ย
ปลานิล นี่ นี่ครับ เป็นปลานิลครับก็ดีครับกิน ปลานิลกินก็ดีครับผมสวยเลยครับ ว้า จะปิดคลิปแล้ว แต้มสองครับ เป็นปลาช่อนครับผม โอ้โหดึงตกใจนะครับจะขึ้นอยู่แล้วครับนี่ครับ โอเคครับไปสวยๆครับ ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้กันครับ เดี๋ยวก็ปิดคลิปก็เดี๋ยวก็ตกต่อครับแต่มันร้อนมากครับกล้องจะพังครับ กล้องร้อนมากเลยครับเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนครับก็ได้เป็นปลานิลตัวหนึ่งครับแล้วก็เป็นปลาช่อนตัวหนึ่งครับ ก็โอเคครับปลานิลครับก็ไซส์ประมาณโลครับ ปลาช่อนก็ไซส์ประมาณหกขีดเจ็ดขีดครับก็โอเคครับสวยครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ